เอาไปดูนักท่องเที่ยวพายเรือคายักอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจ
ค่ะ
ออกไปกลางทะเลระยอง เรือรั่วแล้วล่มเสร็จปั๊บคนหนึ่งตายคนหนึ่งรอดแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บ
อืม อืม ค่ะ
ไอ้คนรอดเนี่ยกอดศพคนตายอยู่
ค่ะ
ลอยอย่างนั้นนะคือทั้งคู่เนี่ยสวมเสื้อพยุงตัว
อา
นะฮะ
ค่ะ
นี่แหละครับย้อนไปดูครับคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยมาท่องเที่ยวที่เกาะมันกลางรวม3คนเป็นชาย2หญิง1และผู้ชาย2คนเนี่ยออกไปพายเรือคายักในทะเลฮะตอนเย็นผู้หญิงที่รออยู่ที่เกาะแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โหใจไม่ค่อยดีเลย2คนหายไปติดต่อไม่ได้คาดว่าจะเกิดอันตรายแหละก็ประสานตำรวจให้ออกตามหาแต่ด้วยความมืดครับแล้วไม่รู้อ่ะในทะเลนะไม่รู้ออกไปตรงไหนนะครับตอนนั้นก็ยังไม่พบตัวต่อมาเรือประมงพื้นบ้าน
อืม ค่ะ
ไปพบทั้ง2คนลอยอยู่กลางทะเลเลยพาเข้าฝั่ง ผู้เสียชีวิตคือนายลีครับเขาเป็นลูกครึ่งไทยไต้หวันอายุ39ปีเป็นผู้จัดการบริษัทจำหน่ายและผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าแห่งหนึ่งส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บชื่อนายอันอายุ22เป็นลูกครึ่งไทยไต้หวันเหมือนกันเป็นวิศวกรไฟฟ้านี่แหละฮะ นายบุญชิตสุวรรณโชติเป็นชาวประมงเล่าบอกว่าเขาออกเรือไปคุณผู้ชมจะไปเก็บกู้อวนปูห่างจากฝั่งไป5ไมล์ทะเลเห็นว่ามีคนลอยอยู่ในทะเลพอเรือเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เอ้ามีคนรอดชีวิตอยู่
อืม
แล้วก็มีนกหวีดติดตัวอยู่ที่เสื้อพยุงตัวด้วยแล้วเกาะกอดอยู่กับศพ
ค่ะ
นะครับซึ่งก็สวมเสื้อพยุงตัวเช่นเดียวกันในที่เกิดเหตุนะครับพบเพียงไม้ของเรือนะครับ ที่เป็นของเรือคายัก ปรากฏว่าแต่เรือเนี่ยไม่เจอนะคาดว่าจะจมน้ำไปแล้วฮะนี่ครับนี่ครับคนรอดชีวิตฮะ ในอันเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับพายเรือคายักออกมากับผู้เสียชีวิตขณะพายเรืออยู่เรือเกิดล่มครับเขากับผู้ตายลอยคออยู่นานจนในลีเนี่ยเริ่มอ่อนแรงแล้วก็เป็นตะคริวเขากอดร่างไว้แน่นเลยจนเพื่อนเนี่ยแน่นิ่งไปแล้วไม่คิดว่าจะเสียชีวิตกอดร่างไว้อย่างนั้นทั้งคืนกระทั่งมีเรือประมงเนี่ยไปพบครับ
เขามีโรคประจำตัวมีอะไรไหม
ครับน่าจะมีหอบหืดครับอันนี้ต้องดูในประวัติของแกอีกที
อ๋ออยู่ดีๆก็ลอยคออยู่ด้วยกันเลยทั้งคืนเลย
ครับ ครับ
แล้วแกน็อกไปเลยเฉยๆใช่ไหมตอนนั้นเรารู้ไหมว่าเขาเสียแล้วอะ
ครับ ตอนนั้นยังไม่รู้ครับ
มารู้ตอนไหนครับ
แล้วก็พอประมาณ3 ทุ่มครับ
อืม3 ทุ่มแกเสียตอนเมื่อ3
แล้ว
ทุ่ม
ครับน่าจะประมาณนั้น
แล้ว แล้วเรือที่จะไปเจอเนี่ยรอนานไหม
เรือที่จะไปเจอก็ประมาณ7 โมงเช้าครับ
7 โมงเช้า
ครับ
ล่าสุดในอันคนที่นอนให้สัมภาษณ์เมื่อกี้
อืม
ปลอดภัยแล้วนะแต่เขายังอ่อนแรงเนื่องจากร่างกายเนี่ยขาดอาหารแล้วก็น้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็แช่อยู่ในทะเลทั้งคืนนะฮะ โอ้โหช่วงนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็กิจกรรมทางน้ำทางทะเลนี่ระวังระวังหน่อยแล้วกันนะครับ